เอาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อยู่นะคะผม วันนี้มาพบกับคุณภูมิอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Traffic the Night นะครับ ซึ่งวันนี้นี่คุณภูมิไปเปลี่ยนผมมานะคะผม เป็นผมใหม่ของคุณภูมิ <laughs> ผมเบคอนใช่ไหม
ใช่ผมเบคอน
ใช่ภูมิไปเปลี่ยนผมใหม่กัน ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะผมเราจะมาทำคลิป กระบะซิ่ง vs กระบะลุยใช่ไหมภูมิ
ใช่กระบะซิ่งเวส
ซึ่งกระบะ ก็อยู่ตรงนั้นนะครับ นี่กระบะของพวกเรา นี่เป็นกระบะรุ่นเดียวกันเลยใช่ไหมภูมิ
ใช่ใช่แต่
ซึ่งกระบะ
แค่วางขาย
ใช่ครับ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมา
ว่า
vs กันครับผมว่ากระบะอันไหนดีกว่าแล้วก็คุณภาพดีกว่านะครับผม ซึ่งกระบะซิ่งเป็นของผมกระบะลุยเป็นของคุณภูมินะครับผม เพราะว่านี่ก็กระบะที่ทุกคนเคยเห็นมันออกคลิปแล้วนะ กระบะคันนี้นะกระบะลุย แต่คันนี้ผมเพิ่งซื้อมาใหม่เลย แล้วเรามาทำคลิป vs กันว่าอันไหนดีกว่ากันใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มเทียบกันที่เครื่องยนต์กันดีกว่านะครับผมว่าของใครดีกว่ากันนะครับผมแล้วได้ไปกันกี่แต้มนะครับผม อ่ะภูมิครับ
อ่า
วัดเลย ว่านี่คือสภาพเครื่องยนต์ ของกระบะลุยแล้วก็ ของกระบะซิ่งนะครับผมเรามาดูกันว่าไหนจะมีคุณภาพที่ดีกว่ากันนะครับผมคุณผู้ชม เดี๋ยวให้คุณภูมิอธิบายเรื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์กระบะซิ่งและเครื่องยนต์ของกระบะลุยกันเลยครับผม
อ่าของนะของรถทราฟิกนะของรถทราฟิกนะครับจะเป็นนะเครื่องยนต์นะ3,000นะอันนะสอง3,000นะซีซีเป็นเครื่อง3,000ซีซีครับ
อ่า
ซึ่งเป็นเครื่อง แต่ของทราฟิกนั้นนะถูกด้วยโบอะไร ทุกคนก็น่าจะอยากรู้นะ อันก็
ใช่ครับ
เอ เป็นเทอร์โบ3,000ซีซีเป็นเทอร์โบ
ใช่ครับผมแต่ว่าโบที่ผมใช้นะครับผมจะเป็นโบแบบว่าติดตั้งเองเลยเนาะไม่ใช่ทางที่แบบโรงงานเขาติดตั้งมาให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับเครื่องยนต์นะครับผมของผมก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์สต็อกเนี่ยแหละแต่ผมอัปเกรดระดับขั้นสูงสุดเลยนะครับผม ก็จะเป็นเครื่องยนต์สำหรับ เจ้ากระบะซิ่งของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกระบะลุยของคุณภูมิกันบ้างดีกว่าว่ากระบะลุยของคุณภูมิเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม
เออกระบะของผมครับจะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆมาจะเป็นเครื่องยนต์เนี่ย
อ่า
เครื่องยนต์2,500 2,000นะ2,500ซีซี นะ
2,500 ซีซี
ใช่แล้วก็ทีนี้มันก็2,500มันก็ดูมันก็ขับได้เร็วอยู่แต่มันขับแล้วมันไม่ค่อยแรงเลยวางเครื่องใหม่
อ่า
วางเครื่อง ใหม่ โบใหม่แล้วก็เปลี่ยนเครื่องจากเดิมนะเครื่อง2,500กลายเป็นเครื่อง3,200ซีซี
อ๋อ อ่า
เออ
ครับผม
แล้วก็ เทอร์โบมันจะเป็น เทอร์โบ F5
อ่าฮะ
โบแบบ อยู่
โอเคครับทุกคน
แรง
ก็คือ เรื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์ใครเป็นฝ่ายได้แต้มครับรอบนี้คุณภูมิ
คนที่ได้แต้มกว่าก็น่าจะเป็นคุณทัฟฟิกนะครับเพราะว่าคุณทัฟฟิก่
อา
นะ เพราะว่า
โอเคนะคะผมก็คือแต้มแรกเป็นของบะซิ่งนั่นเองนะครับผม แต้มแรกเป็นของบะซิ่งนะครับ ใช่ไหมครับคุณภูมิแต้มแรกเป็นของบะซิ่งนะครับ
ใช่
โอเคนะผมต่อไปเราไปดูเรื่องอะไรดีภูมิ ต่อไปนะผมเรื่องแรกอะครับผมคือเครื่องยนต์นะครับผมก็จบไปแล้วกับเครื่องยนต์นะครับผมบะซิ่งได้แต้มนะครับ
จะไป
ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเรื่องยางกันดีกว่าครับผมมาเริ่มที่ยางของผมเลยครับ
ดู
ยางครับ ยางนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ภูมินี่นะครับผมยางของบะซิ่ง
ยาง ยางง เป็นยางอะไร ยางกระบะ
ยาง เป็นยาง drift นะครับผมยางกระบะของผมนี่เป็นยางแบบว่า drift นะครับผมแล้วก็อัปเกรดจนตันเลยนะครับผมซึ่งรถคันนี้ก็อาจจะ drift ได้นะครับผม drift ดีเลยนะครับผมเป็นยาง
ยาง
drift นะครับ
เรายางกี่นิ้วกี่นิ้ว30หรือเท่าไหร่
ก็ใช่ครับผม30นิ้วนะครับ30 นิ้วเนาะล้อ
กี่ อ๋อ
ยางของผมนะเป็นยาง drift นะครับผม แล้วก็ ต่อไปของคุณภูมินะครับผมยางของคุณภูมิเป็นชนิดไหนครับผม
เป็นยางแม็กซิส32 นิ้ว
ยางแม็กซิส32นิ้วนะครับผมสำหรับบะลุยนะครับผม
ใช่ เพราะว่าใส่ผมต้องใส่ยางแม็กซิส32ว่า
โอเค
พ่อผมไม่เห็นนะเราไปนั่งรถพ่อผมแล้วดูติดใจยาง
อ๋อ
เป็นยางอ ยางออทะเลนเป็น จริงๆอะผมก็อยากใส่ยางมัดแต่มันก็ ยางมัดมันดูเสียงเวลาที่ขับแล้วเสียงจะดังเกินไปดังวู้แต่อันนี้มันจะดังแบบ อืมไม่ค่อยดังมากเสียงยาง
อ๋อโอเคครับผมซึ่งเรื่องยางนะครับผมใครได้แต้มครับผมคุณภูมิระหว่างบะลุยกับบะซิ่งครับ
กระบะซิ่งเหรอ ถ้าเป็นกระบะซิ่งเราผมลองนะขับดูแล้วผมมองว่ากระบะซิ่งน่าจะได้กว่าเพราะว่าเนื้อยางเป็นเนื้อยางดิบแต่อันนี้เป็น
โอเคครับทุกคนก็อีกแต้มหนึ่งเป็นของบะซิ่งอีกแล้วนะคะผมบะซิ่งได้2แต้มแล้วนะคะผม
เนื้อ
ต่อไปเราไปดูกันเรื่องที่ accessory กันครับผมเราไปดูกันที่เรื่อง accessory กันว่าแต่กระบะมี accessory อะไรบ้าง ซึ่ง accessory ของบะซิ่งนะผมของผมมันก็จะเป็นไฟนะไฟ5ดวงนะไฟวงกลม5ดวง แล้วก็ แบบว่าติดกันชนไว้อยู่ตรงแถวด้านล่างนะติดไว้ข้างล่าง ไม่ได้ติดไว้ตรงบนนะคะผมแล้วก็ผมมีติดไว้โครงข้างบนด้วยนะคะผมก็จะมีไฟ แบบว่าเหมือนไฟ LED นะคะผม2อันนะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่ข้างหลังบะซิ่งมันจะมีล้อใส่2อันด้วยนะคะผมสำหรับ accessory ของบะซิ่งก็จะมีเท่านี้นะคะผม ต่อไปไปดู accessory ของบะลุยคุณภูมิบ้างครับ
ของผมนะครับก็คือของผมก็คล้ายๆกับรถของคุณกราฟิกนะแต่คือไอ ตัวไฟนะครับของคุณกราฟิกจะเป็นไฟหลายๆดวงดวงมี
ครับ
ห้าดวงแต่นี่มันมีสามดวงสาเหตุที่ต้องเอาสามดวงเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเวลาที่เราชนอะไรอะ เราถ้าเป็นกันชนแบบเล็กๆอะมันก็ชนได้ไม่ค่อยได้ดีมากนักแต่ถ้าเป็นเนื้อกันชนแบบนี้มันจะ ชนแล้วมันจะไม่ค่อยยูยีมากนัก
ใช่ครับทุกคนก็คือเดี๋ยววันนึงผมขอปรับเป็นกลางวันก่อนนะครับผม คือ รถของคุณภูมิเนี่ยมันมีไฟน้อยนะครับผมแต่ว่าราคาเนี่ยมันแพงกว่าแล้วก็ตรงนี้มันจะมีกันชนแล้วทำให้ปลอดภัยกว่าส่วน accessory เนี่ยข้างบนก็จะเหมือนผมเลยมี LED 2 อันแล้วก็ข้างหลังเนี่ยติดโครงสำหรับ accessory นะคะผมคนที่ได้แต้มก็คือกระบะลุยนั่นเองนะคะผมกระบะของคุณภูมินะผมจะได้เป็นได้แต้มแทนนะครับผมโอเค
เดี๋ยวก่อนนะสาเหตุที่ผมต้องติดไอ้ roll bar ด้านหลังกระบะนะเพราะว่าสาเหตุที่ผมต้องติดนะผมลอง ไปเที่ยวลองไปลุยป่าหลายๆป่าแล้วดูเหมือนว่ารถมันจะพลิกคว่ำนะ เลยต้องใส่ เพราะว่ามันเป็นความปลอดภัยในชีวิต
โอเคนะคะผมก็สำหรับ เรื่อง accessory นะคะผมบะลุยเป็นฝ่ายได้แต้มนะครับผม โอเคต่อไปนะผมเราไปดูเกี่ยวกับเรื่อง ล้อกันเลยดีกว่าครับผมแบบชนิดของล้อไม่ใช่ยางไม่ใช่ตัวยางนะครับผมตัวล้อนะครับผมตัวล้อ อันนี้ล้อของผมใช้เป็นตัว อะไรนะลืม <laughs> เดี๋ยวผมเอาตัวอะไรไม่รู้ผมลืมอ่ะทุกคน มันคือตัวอะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอไปดูก่อนในที่ต่างตัวนะครับผม คือ นี่นะผมใช้ล้ออันนี้นะครับผม Aero Tash VSFI นะครับผม เป็นชื่อล้อของเขานะครับผม ล้อที่ผมใช้เนาะ ประมาณ 19,000 นะครับผม ล้อที่ผมซื้อมาประมาณ 19,000 นะครับผม เดี๋ยวผมเข้าไปจอดใหม่นะ ล้อผมนะครับผมประมาณ 19,000 นะ โอเค ต่อไปไปเป็นล้อที่กระบะลุยกันบ้างดีกว่า
อันนี้เป็นล้อแบบล้อแม็กใช่ไหมครับเป็นล้อแม็กใช่ไหม
อ่ะ อันนี้ล้อของกระบะลุยเป็นล้อแม็กนะครับผม
ล้อแม็กเดี๋ยวขอไป ดูก่อนนะล้อแม็กมันใช้เป็นตัวอะไร
ว่าใช้เป็นตัวอะไรเนาะ ของผมนี่ใช้เป็น Aero อะไรสักอย่างนะครับผม เป็นแบบว่าล้อสำหรับพวกบะซิ่งอะไรอย่างงี้นะครับผม
ล้อแม็กผมอะใช้เป็นเนื้อ แบบเดิมๆเลยล้อแม็กเดิม
อ๋อ ใช้ล้อแบบ original นะครับผม โอเคสำหรับเรื่องล้อใครเป็นคนได้แต้มครับคุณภูมิ เอาการโหวตนะครับ เอาการโหวตประชาธิปไตย
ๆได้แต้มผมมองว่ารถ กับบ่าลุยน่าจะได้แต้มกว่าเพราะว่า มี
กระบะลุยนะครับผม
ความ
กระบะลุยเริ่มได้แต้มก็ตามมาแล้วนะครับผม โอเค ส่วนกระบะซิ่งนะครับผม เป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับผม ในรอบนี้เกี่ยวกับเรื่องล้อนะครับผม กระบะลุยได้1แต้มนะถึงตอนนี้แต้มเท่ากันแล้วนะครับผม 2-2 นะครับ แต้มเท่ากันแล้ว ต่อไปเราไปดูเรื่องไอ้นี้กันดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูเรื่องอะไรดี เราไปดูเรื่องเกี่ยวกับไอ้ที่เปิดอันเนี้ย ที่เปิดหลังกระบะนะครับผมว่าความแข็งแรงระดับไหนนะครับผมสำหรับบะซิ่งนะผมความแข็งแรงของผมเนี่ยก็ใช้เป็นแบบว่าอันเนี้ยคือจะเคลือบเป็นไทเทเนียมหมดเลยนะครับผมก็จะแบบว่าแล้วก็เคลือบสีทับนะครับผมเพื่อคนที่นั่งด้านหลังเนี่ยจะได้ปลอดภัยนะครับ โอเคต่อไปของคุณภูมิบะลุยกระบะลุย อันนี้
ของผม
ที่ปิดหลังกระบะเป็นยังไงครับ
นะ
เป็นแบบไหน
ที่ปิด ครับจะเป็นแบบ จะเป็นแบบอลูมิเนียมเป็นแบบ
อลูมิเนียม
ไอ้อะ ทำเป็นแผ่นอลูมิเนียม เปิดปิด เพื่อให้ เพราะว่าเหล็กมันนะน่าจะแข็งแรงกว่า
โอเค อันนี้เป็นอลูมิเนียม อันนี้เป็นไทเทเนียม คุณคิดว่าอันไหนชนะครับ
ไทเทเนียมครับ
ไทเทเนียมเป็นฝ่ายชนะนะครับผม กระบะซิ่งได้แต้มอีก1แต้มแล้วนะครับผม ตอนนี้กระบะซิ่ง3แต้มแล้วนะครับผม ส่วนกระบะลุย2แต้มนะครับผม เกี่ยวกับเรื่องที่ปิดหลังกระบะนะครับผม
ล่างนะ
โอเคต่อไปอย่างต่อไปนะ
ช่วง
อะไรนะ
ช่วงล่างต่อไปช่วงล่าง
ต่อไปช่วงล่างนะครับผม ช่วงล่างผมเนี่ยคือ มันแบบว่าผมแบบโหลดแบบเตี้ยสุดเลยนะครับผม แล้วก็ช่วงล่างนี่คือแบบว่า ผมจะใส่ไอ้นี่ไปด้วยนะไอ้ที่เหยียบตรงนี้นะครับผมแล้วก็แบบโหลดแบบแป๊กๆเลยแป๊กที่สุดเท่าที่จะแป๊กได้นะเพราะว่า กระบะซิ่งเนี่ยมันต้องโหลดแป๊กๆนะผม ส่วนข้างล่างเนี่ยครับผมไอตัวข้างล่างเนี่ยไอแผ่นข้างล่างนะผมที่มันติดอยู่กับรถเนี่ยก็คือต้องติดแล้วผมแบบดันติดให้แน่นเลยนะครับผมเพื่อที่ว่าจะไม่ปล่อยให้หลวมเลยไม่ปล่อยนะครับผมติดเข้าไปเลยเพื่อให้แบบว่ามีความแน่นนะผม นี่แล้วก็รีโหลดปักเลยโอเคต่อไปช่วงล่างของกระบะลุยครับ
ช่วงบาร์ช่วงบาร์กระบะลุยนะครับ ก็จะเป็นเนื้อ มาดูด้านล่างกันดีกว่า ด้านล่างจะเป็นเนื้อ จะเป็นอาคารนะแบบเต็มกำลังเลยเป็นเนื้อ
อ่าครับผม
แบบ แบบเนื้อเต็มกำลังเลยแหละครับ แล้วก็
ครับ
แล้วก็โช้คก็ยังเป็นโช้คแบบไอ้นี่อยู่นะครับจะเป็นเนื้อ จะเป็นเนื้อโช้คที่แบบ เป็นโช้คที่แบบสามารถระดับได้เป็นโช้คปรับระดับ
อ่า ครับผมแต่ผมลืมบอกนะคะผมโช้คสำหรับบะซิ่งเนี่ยก็คือ เป็นโช้คที่แบบว่ามันมีโช้คนะไม่ได้ใส่แหนบนะครับ อันนี้ก็คือมันเป็นโช้คแต่ว่ามันเป็นโช้คแบบเตี้ยๆน่ะ มันเป็นโช้คเตี้ยๆของคุณภูมิมันเป็นโช้คแบบเด้งๆไง ซึ่งผมอะคิดว่าประชาธิปไตยเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างนะผมคิดว่ากระบะลุยเป็นฝ่ายชนะนะผมว่าอะไรดีกระบะลุยดีกว่ากระบะซิ่งเยอะเลยเพราะฉะนั้น
ใช่
แต้มตกไปที่กระบะลุยแล้วนะคะผมตอนนี้เสมอ 3-3 นะคะผมรถกระบะซิ่งกับกระบะลุยโอ้โหสูสีกันมากเลยนะคะผมสองกระบะนี้ โอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเรื่องแคลิปเปอร์กันบ้างดีกว่าแคลิปเปอร์ของผมเนี่ยจะพ่นสีนะคะผมตรงล้อสองล้อหน้านะคะผมจะเป็นสีม่วงนะคะผม
ผมบอก เรื่อง
ส่วนล้อสองล้อหลังจะเป็นสีเหลืองนะคะผมและคาลิปเปอร์นี้นะคะผมเป็นคาลิปเปอร์เดียวกับรถสปอร์ต Audi R8 นะคะผม แต่แค่พ่นสีเฉยๆเนาะต่อไปเป็นคาลิปเปอร์ของกระบะลุยครับ
รีเปอร์ของกระบะลุยนะครับผมก็ใช้
เป็นสีแดงเนาะ
สีแดงเป็น
นี่นะครับ
ล็อก เลยจากโรงงานเดิมๆเลย
เป็นคาลิปเปอร์จากโรงงานเดิมๆนะคะผม
เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งของช่วงล่างนะครับช่วงล่างผมจะใช้ ผมต้องยกสูงเพิ่มอีกเนี่ย ให้สูงประมาณ1.90 เมตร
ครับผม
แล้วก็มาดูด้านหลังดีกว่าด้านหลังเราใช้เป็นเหล็กแบบก้อนเลยนะ
ครับผม
เป็นเหล็กก้อนที่ ให้มันยกเพิ่มมาอีกหนึ่งนิ้วต้อง ใช้เหล็กก้อนแบบ เหล็กเลยแต่ไม่ใช้เหล็กกล่องเหมือนหมู่รถซิ่งเหมือนของคุณเพราะว่า รถกระบะสายลุยแบบเนี้ยมันต้องใช้ความแข็งแรงมากๆถ้าเป็นแบบพวกรถซิ่งอย่างปิกอะไรเงี้ย
อือฮึ
เวลาที่เราเข้าป่านี่กระแทกแล้วมันไอ้นี่เลย
ใช่
บุบ บุบเลย
ครับผม เพราะว่ากระบะซิ่งเนี่ยมันเอาไว้สำหรับแบบแข่งเร็วๆซิ่งๆมากกว่า แต่กระบะลุยเนี่ยเอาไว้ขึ้นเขาปีนเขาไปปิกนิกนู่นนี่นั่น ซึ่งแต้มเมื่อกี้ก็เลยเป็นของกระบะลุยนะครับ ส่วนเรื่องคาลิปเปอร์เนี่ย ความคิดผมคิดว่ากระบะซิ่งน่าจะเป็นฝ่ายชนะนะคะผม เพราะว่ากระบะซิ่งเนี่ยใช้คาลิปเปอร์ของรถสปอร์ต Audi R8 เลยนะคะผม ไปเอามาจาก Audi R8 เลยนะคะผม ซึ่งกระบะซิ่งก็ได้แต้มไปนะคะผม ตอนนี้กระบะซิ่ง 4 กระบะลุย 3 นะคะผมเรามาดูกันอย่างสุดท้ายว่าใครจะเป็นผู้ชนะก็คือเสียงครับ เสียงเครื่องว่าไม่ได้แบบว่าวัดเสียงว่าอันไหนแรงกว่า อันไหนเสียงดุกว่านะ คือยังไงทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ากระบะซิ่งมันดุกว่า แต่ ผมทุกคนก็ต้องรู้ว่ากระบะซิ่งมันต้องดุกว่าอยู่แล้ว แต่เราไม่ใช่ครับ เราวัดกันที่เสียงและคุณภาพ โอเค ต่อไปนะคะผมเราจะมาวัดเสียงกระบะซิ่งกันใช่ไหมคุณภูมิ ภูมิเดี๋ยวเราจะมาวัดเสียงกระบะซิ่งกันใช่ไหม โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปวัดเสียงกระบะซิ่งกันเลยดีกว่า โอ้คุณผู้ชม คุณผู้ชมเสียงใช้ได้เลยครับ คุณผู้ชมเสียงคือแบบว่า
เสียง
เสียงมันกังวาน เสียงมันดุนะคะผม ซึ่งเสียงนี้ก็คือเสียงของกระบะซิ่งของผมก็คือดุและเสียงกังวานครับ ต่อไปเราไปดูเสียงของคุณภูมิบ้างนะครับ ของคุณภูมิเนี่ยเรฟเสียงไม่ได้ผมเลยจะเรฟให้คุณภูมินะครับ โอเคไปดูกัน โอ้โห คุณผู้ชมผมรู้สึกว่า เสียงสำหรับกระบะลุยนะคะผมมันเหมือนมีเสียงไฟฟ้านิดนึงอะใช่ปะ
ใช่แล้วก็มีเสียงเทอร์โบด้วย
ใช่ครับมันจะเป็นเสียงไฟฟ้ากับเสียงเทอร์โบนะครับ
เสียง
ซึ่งอย่างสุดท้ายเราจะมาวัดกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะจริงๆนะคะผมอ่ะ เราจะโหวตกันด้วยประชาธิปไตยว่าใครเป็นผู้ชนะ ความรู้สึกภูมิคิดว่าใครชนะครับ
ผมมองว่าน่าจะเป็นตัว กระบะลุยครับ
อ๋อกระบะลุยเนาะ แต่ ผมคิดว่าเป็นกระบะซิ่ง ซึ่งเรามีความคิดเห็นไม่เหมือนกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเราจะต้องทำยังไงดี เพราะฉะนั้นเอาไปว่า เราจะเทสอีกหนึ่งอย่าง โดยการที่รอบนี้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์ เกี่ยวกับเรื่องเสียง เราจะแบ่งคะแนนคนละแต้มเนาะ
ใช่แล้วก็ มา test เร็วกันดีกว่า
แล้วก็อย่างสุดท้ายมา test เรื่องความเร็วเนาะโอเคคือตอนนี้อ่ะกระบะซิ่งได้อีกแต้มเป็น5แต้มกระบะลุยได้อีกแต้มเป็น4นะคะผมต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องความเร็วแล้วว่ามันจะเร็วแค่ไหน โอเคเดี๋ยวเราจะไปวัดความเร็วของกระบะพวกนี้กันที่ Drag Race กันใช่ไหมครับคุณภูมิ ใช่ไหมภูมิ ภูมิใช่ไหม โอเคภูมิ โอเคนะครับทุกคนถ้าสมมติว่าใครชนะ Drag Race นะผมก็จะกลายเป็น ผู้ชนะแห่งเกมกระบะในรอบนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปวัดกันเลยดีกว่าภูมิปิดเสียงเครื่องยนต์ไปหน่อยปิดเสียงเครื่องยนต์ไปหน่อยเสียงมันเข้ามาในไอ้นี่ของผม
ขอเสียงโทรศัพท์
ใช่ใช่เสียงโทรศัพท์มันเข้ามาในของผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่Drag Race กันแล้วเราจะมาดูกันว่าใครเป็นผู้ชนะกันจริงๆนะคะผมคนที่เป็นผู้ชนะสำหรับเกมกระบะนี้ก็ลุ้นกันที่ Drag Race นะครับผม ใครที่ชนะ Drag Race นะครับผมก็จะได้กลายเป็นเทพแห่งกระบะไปเลยนะครับผม พร้อมไหมคุณภูมิ พร้อมที่เราจะมาดูกันว่ากระบะซิ่งหรือกระบะลุยใครจะเป็นผู้ชนะและกลายเป็นเทพแห่งกระบะกัน เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมภายใน 5 4 3 2 1 Let's go โอ้โหตอนนี้กระบะซิ่งนำแต่กระบะลุยจี้มากระบะลุยจี้มาเอาไงแต่กระบะซิ่งยังขึ้นอยู่กระบะซิ่งขึ้นกระบะซิ่งขึ้นโอ้โห สุดท้ายนะคะผมกระบะซิ่งอันดับ1นะคะผมส่วนกระบะลุยอันดับ2นะคะผมคุณผู้ชมซึ่งการแข่งขันนี้นะคะผมคุณผู้ชมกระบะซิ่งนะคะผมได้แต้มไปและเป็นเทพแห่ง กระบะนั่นเองเย้ วู้
เย้แบบปรบมือ
ตบมือครับผม <laughs> โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเอารถไปจอดกันก่อน ถ้าสมมุติว่าใครชอบคลิปนี้นะคะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Traffic the Night ด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าคุณภูมิทำช่องอย่าลืมไปกดติดตามช่องคุณภูมิด้วยนะครับผมแล้วก็ใครอยาก add friend คุณภูมินะ add friend มาได้ที่ภูมิ _gamer th หรือภูมิ _thailand นะครับผมส่วนใครอยากจะ add friend กับผมนะครับ search มาว่า vp Traffic นะครับผม add friend มีรหัสรองและรหัสหลักนะครับผม vp Traffic _8 เป็นรหัสรองครับส่วน vp Traffic ธรรมดานี่คือรหัสหลักที่ผมเล่นอยู่นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเรามาดูกันว่าเราจะเอารถอะไรมาแข่งกันหรือเราจะทำคอนเทนต์อะไรแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เว้ย